สบายดีพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่อง Nong Phow คือเก่า ถ้าไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ช่อง Nong Phow แหน่เด้อ เช้ามื้อนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้อง อากาศดีดี ฝนตก แต่สิพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดเนาะ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ด เห็ดขาว ป๊า เบิ่งซอยแหน่พี่น้องเอ้ย สาดว่าออกงามอีหลีอะหลอ พู้นน่ะ งามอีหลีอะหลอพี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆเบิ่งแหน่ มีแต่ดอกมุกๆใหญ่ๆพี่น้อง เห็ดขาว เห็ดขอนขาว หรือว่าเห็ดขาวเนาะ เป็นที่นิยมกินขนาดเดะพี่น้อง แซ่บเนาะเห็ดอันนี้กินบ่เบื่อ และอีกอย่างมันก็บ่พิษแบบว่าบ่พิษกระเพาะหั้นนะ บ่พิษพยาธิคือเห็ดแนวอื่นนะเห็ดขาว ไผก็สามารถกินได้หั้นนะ ก็เลยว่า ขายดิบขายดีเนาะ เท่าใดก็บ่พอเดะเห็ดขาว นิยมกินว่าซั้นซะ กินยามใดก็บ่เบื่อ กินได้ตลอด เฮ็ดเมนูใดกินก็แซ่บเนาะ สิแกง สิคั่ว ลวกกินกับแจ่ว หรือว่าใส่อ่อมเนาะ ใส่อ่อมนั้นอ่อมนี้แฮ่งแซ่บเดะพี่น้อง ป๊าดทุกคน เบิ่งดอกนี่ อ่อนๆยำกุดๆเลยเดะนี่ ป๊า เบื้องนี้สิออกบ่หลายเท่าเบื้องนั้นเนาะ เห็นมันยาวๆจั่งซี้หั้นก้านบ่ได้แข็งเด้อพี่น้อง ก้านบ่ได้แข็ง บ่ได้แข็งคือเห็ด เห็ดออกในขอนหั้นว่าซั้นซะ อันนี้ดอกมันนี่สามารถกินได้เบิดเดะนี่ บ่ได้ปาดถิ้มเดะนี่ มัน มันอ่อนเนาะ เบิ่งแหน่ติพู้ กินได้เบิดเลยบ่ได้ปาดถิ้มเด้อ ป๊า งามงามพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งทั้งข้างเนาะ ว้าพี่น้อง หลายอีหลีอะหรอ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลา พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อเพราะว่าสิไปเก็บเห็ดต่อเนาะ อันนี้เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ และ สิขอตัวไปเก็บเห็ดก่อน ตอนนี้ก็เก็บแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน ได้อยู่สามถุงเนาะ ประมาณแปดเก้าโลนี่แหละ เบิ่งมีแต่งามๆพี่น้อง ได้สามถุง ได้หลายอีหลีเด้อมื้อนี้ มีแต่ดอกมกๆอ่อนๆอ่อนๆเลยนี่ก้านอ่อนๆทุกคน งามอีหลีอะหรอ สำหรับคลิปนี้ขอ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบใจสำหรับทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจและก็เข้ามา ติดตามเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย